มีการเคลื่อนไหวเห็นหมอนั่นไหม
เห็นเห็นอยู่
บูนเห็นไหมกี่คน
ไม่รู้พวกไหนเข้ามาจากลานจอดรถสิบห้าคนออสนายเห็นไหม
ไว้จะโทรกลับไป
ออส
ได้แล้วมีคนมาเพิ่มอีกห้าอยู่ถัดไปด้านหลังจากคนเลี้ยงแกะมีอยู่คนหนึ่งสะพายอะไรบางอย่างบนบ่าแต่เห็นไม่ชัด
ทุกคนในเบงกาซีมีอาวุธ
แต่ถ้ายังไม่เห็นใครถืออาวุธอยู่ในมืออย่าเพิ่งยิงฉันไม่อยากจะไปเยี่ยมเพื่อนในคุก
รับทราบแล้ว
เอาละมันกระจายตัวแล้วเตรียมพร้อมปะทะ พวกมันตรงเข้ามาแล้ว
พวกมันบุกจริงแล้ว มาเลย หัวหน้าตกลงเรามีแนวร่วมมาเสริมไหมเนี่ยขอข้อมูลตรงนี้ก่อนเลย
ไม่ได้ข่าวว่ามีนะ ไม่ได้รับคำยืนยัน
แอฟริคอมโดรนสอดแนมเริ่มเข้าถึงพิกัดเป้าหมายจากไฟสโตรบนำทางแล้ว กำลังรอคำสั่ง
โดรนสอดแนมขอสภาพการด้วย
แอฟริคอมกองกำลังไม่ทราบฝ่ายกำลังเคลื่อนเข้าหาเป้าหมายในพื้นที่โล่งจากทิศใต้และทิศตะวันออกเฉียงใต้ไร้ตราหรือสัญลักษณ์เคลื่อนที่ไร้รูปขบวนยังมองไม่เห็นอาวุธ
บินเข้าที่หนึ่งสี่ศูนย์
กระทรวงเราถูกข้าศึกล้อมไว้แล้ว
เนี่ยเจอของหนักแน่
ออสมีอีกเจ็ดคนตรงเสาเห็นไหม
เห็นแล้ว
ปล่อยเข้ามา
ให้มันเข้ามา
ปล่อยเข้ามา
หัวหน้าพวกเราได้สิทธิ์ยิงหรือเปล่า หัวหน้าถามย้ำพวกเราได้สิทธิ์ยิงหรือเปล่า
ถ้าเห็นอาวุธตัดสินใจได้เลย
ทุกคนรอก่อน
ห้ามยิงเด็ด
ขาดจนกว่าฉันจะสั่ง
ฉันไม่ยิงเด็กบูน มาพวกเราเตรียมพร้อมมาชี้เป้าในอินฟราเรดก่อนว่าเราทุกคนเห็นเหมือนกัน เห็นหมอนี่นะ
รับทราบ
เออฉันเห็นแล้ว
หมอนี่เหรอ
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
หมอนี่เหรอ
เห็น
เห็นแล้ว
และไอ้หมอนั่น
สาม
เห็นอยู่
ดูพวกมันสิ ยังกับเด็กเล่นซ่อนหา
เห็นปืน เอ เค
ให้มันเข้ามาใกล้ก่อน
ปล่อยมันเข้ามาพวกมันไม่เห็นเราหรอกเรามีกล้อง
อินฟราเรดมันไม่มี
ดับไฟในนี้ให้หมด
เราให้เข้าใกล้แค่ไหน
มันมีอาวุธ
ไงโรนมันมาแล้ว
ราวๆสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คน
จะยิงขวาให้
โดนไหม เป็นไรไหม
โดนแค่เกราะ
ห่วงตัวเองเถอะ พวกเราเล่นมาสเละเลย
ไม่รู้ว่าแบบนี้คือโชคดีหรือว่าโชคร้าย
คงคิดว่าที่นี่เป็นที่พักทูตชั่วคราวเหมือนกัน
คิดผิดแล้ว